จริงๆแล้วอยากจะขอชวนทุกๆคนนะคะให้มาเป็นหนึ่งในกระบอกเสียงเหมือนตินาเนี่ยแหละนะคะเพื่อสังคมที่ดีที่น่าอยู่แล้วก็สำคัญที่สุดคือเพื่อความปลอดภัยของ มนุษย์ทุกคนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
จับไมค์ครั้งแรกค่ะ อันนี้มาในฐานะ Champion of UNFPA คนแรกของประเทศไทยนะคะ เปิดใจคริสติน่า อากีล่าร์ไปในตัวค่ะ ว่านึกถึงความปลอดภัย ความเท่าเทียม และเกียรติความเป็นมนุษย์เป็นเรื่องแรก ๆ ของชีวิตเลยค่ะ โดยเฉพาะสิทธิและการเข้าถึงความช่วยเหลือนะคะ บางคนเนี่ยแทบไม่รู้เลยค่ะ เวลาเกิดปัญหาจะหันหน้าไปทางไหนไปพึ่งหน่วยงานใด ซึ่ง Queen of Dance เมืองไทยก็มีโอกาสพูดค่ะ หรือว่าทำงานรณรงค์มากขึ้น ตามบทบาทหน้าที่กับ UNFPA ซึ่งเมื่อวานนี้ค่ะ มีโอซา ทอคิวซัน ผู้อำนวยการ UNFPA กองทุนประชากรแห่งสหประชาชาติประจำประเทศไทย และผู้แทนประจำประเทศมาเลเซีย ลงนามความร่วมมือและต้อนรับคริสติน่าค่ะ มาเป็นส่วนหนึ่งนะคะของงานด้านความเท่าเทียมทางเพศ การยุติความรุนแรง ส่งเสริมสิทธิสุขภาพทางเพศ อนามัยการเจริญพันธุ์ และการพัฒนาชีวิตทุกช่วงวัยค่ะ งานทั้ง 4 ด้านนี้นะคะ นับว่ากว้างกว่าเดิมค่ะ แต่ก็เป็นแนวทางเดียวกับที่คริสติน่า อากีล่าร์ เธอเคยส่งเสริมมาด้วยตัวเองทำมาแทบทุกปีแล้วค่ะ มีแฟนคลับเป็นแรงหนุนนะคะ แต่ก็ทำผ่านกิจกรรมทำบุญ ไม่ว่าจะเป็นสถานสงเคราะห์เด็กกำพร้า บ้านพักคนชรา หน่วยพักพิงผู้หญิงและเด็กที่เป็นเหยื่อความรุนแรงทำให้เข้าใจถึงสภาพปัญหา พร้อมกับส่งเสริมค่ะให้ทุกคนเข้าถึงสิทธิตามช่วงวัยอีกทั้งยังมีมุมมองต่อปัญหาการถูกทำร้ายความรุนแรงว่าไม่ควรเกิดกับใครทั้งสิ้นค่ะ
ความรุนแรงมันสามารถจะเกิดขึ้นกับใครก็ได้ คือเราอย่าแค่มองว่าเป็นเรื่องของเขา มันสามารถจะเกิดขึ้นกับเราก็ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะบอกว่าหลายๆคนสิ่งที่สำคัญที่สุดคุณควรจะรู้ว่าเวลาเกิดเหตุการณ์พวกนี้เนี่ย คุณควรจะไปขอความช่วยเหลือจากหน่วยไหนหรืออะไรเงี้ยมันบอกว่า2เบอร์ที่ทุกคนควรจะจำนะคะก็คือ1300แล้วก็1669นะคะมันจะเป็น หน่วยงานเกี่ยวกับเรื่อง ของสังคมนะคะที่จะมาช่วยตรงนี้เราไม่จำเป็นต้องไปยุ่งเรื่องเขาแต่ว่าเราเป็นหูเป็นตาได้ แค่นั้นเองอันนี้เจนายคิดว่ามันเป็นสิ่งที่แบบ ไม่รู้มันเป็นสิ่งที่เรารู้สึกว่าความรุนแรงเนี่ยในครอบครัวเริ่มต้นจากครอบครัวมันเป็นอะไรที่เยอะมากเด็กคนหนึ่งโตมาพร้อมกับความรุนแรงในบ้านเนี่ยเราก็ต้องเข้าใจว่า จิตใจของเขาจะเป็นยังไง
โดยส่วนตัวเนี่ยทุกท่านก็ทราบอยู่ว่าพี่ตินามีผลงานในวงการบันเทิงมายาวนานหลายสิบปีนะคะแล้วก็ได้ต่อสู้เรื่องสิทธิความเท่าเทียมทางเพศแล้วก็เรื่องงานสังคมหลายๆอย่างทีนี้พอเรามีความรู้สึกว่าเราอยากจะเชิญใครสักคนมาช่วยขยายความงานของความเป็น UN นะคะเนื่องจากว่า UN สหประชาชาติเนี่ยเราจะทำงานในเชิงนโยบายซะเยอะทำให้คนที่เป็นระดับประชาชนทั่วไปอาจจะเข้าใจยากหน่อยว่าเราทำงานเกี่ยวกับอะไรถ้ามีผู้มีชื่อเสียงมีเซเลบริตี้มาช่วยเราขยายความเนี่ยมันก็จะทำให้ข้อมูลข่าวสารไปถึงประชาชนได้ในวงกว้างมากมากขึ้นและประกอบกันกับคุณคริสติน่าเนี่ยเขามีความ ต้องการในการที่จะทำงานเพื่อสังคมอยู่แล้วนะคะ
ปัญหาสังคมระดับกว้างนี้ค่ะคงต้องใช้เวลานะคะความเข้าใจที่จะนำไปสู่การปฏิบัติของคนอีกมากมายแต่อย่างน้อยการกระจายข้อมูลสิทธิค่ะก็เป็นงานเริ่มต้นที่คริสติน่าตั้งเป้านะคะว่าต้องมีเวลาศึกษารายละเอียดเพราะว่างานใหญ่เริ่มจากวันสตรีสากล 8 มีนาคมที่จะถึงนี้ค่ะไปต่อท้ายปีเนี่ยก็มีงานวันยุติธรรมความรุนแรงต่อยุตินะคะความรุนแรงต่อสตรีสากลระหว่างนี้ค่ะจะเป็นงานภาคสนามที่เดินทางไปให้กำลังใจตามโครงการในถิ่นห่างไกลอย่างเช่นงานในจังหวัดเชียงใหม่เชียงรายพะเยาแพร่โดยมีเป้าหมายถึงปี 2573 ค่ะว่าเน้นการพัฒนาที่ยั่งยืนเรื่องสุขภาพความเท่าเทียมทางเพศซึ่งคริสติน่ามีความเห็นนะคะว่าเป็นเรื่องที่ต้องร่วมมือกันค่ะช่วยกันได้ทันทีและสามารถเป็นแชมเปี้ยนได้ทุกคนนะคะเพื่อสร้างสังคมที่เท่าเทียมและไม่ทิ้งใครไว้เบื้องหลังค่ะ